ผมไม่ขอวิจารณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนก็คือประชาธิปัตย์ไม่โกงอะครับ การเลือกตั้งเนี่ยทุกคะแนนเสียงเนี่ย เรามั่นใจว่าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ และเป็นเสียงสวรรค์จากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ก็ต้องขอถือโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาว ชุมพรเขต 1และสงขลาเขต 6 ที่ให้ความไว้วางใจกับผู้สมัครของ พรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่สำคัญอีกการหนึ่งก็คือขอขอบคุณผู้สนับสนุน ที่ หลั่งไหลมาจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ที่ เป็นกำลังใจให้กับ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็เพราะเสียงสวรรค์ของพี่น้องประชาชน คือปัจจัยที่มีความสำคัญและเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจครับ ก็ต้องทำงานหนักขึ้น แล้วก็ทำงานหนักต่อไป เพราะที่ผ่านมาผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ เราได้ทำให้พี่น้องประชาชน ชาวสงขลาและชาวชุมพร รวมทั้งคนไทยทั้งประเทศด้วย พี่น้องภาคใต้ด้วย ได้เห็นก็คือการลงมือทำ แล้วก็ทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานของพรรคที่มีความก้าวหน้าพัฒนาขึ้นเป็นลำดับนะครับ มีผู้สมัครใหม่ๆมีคนหน้าใหม่ เลือดใหม่ๆ เข้ามาร่วมอุดมการณ์กับพรรคมากขึ้นเป็นลำดับ หรืองานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลที่ปรากฏผลสัมฤทธิ์ให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันรายได้เกษตรกร หรือในเรื่องของการเข้าไปดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆ ทั่วประเทศรวมทั้งการทำงานร่วมกับภาคธุรกิจที่ทำให้การส่งออกสามารถเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศไปได้ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมไม่ขอวิจารณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนก็คือประชาธิปัตย์ไม่โกงอะครับ การเลือกตั้งเนี่ยทุกคะแนนเสียงเนี่ย เรามั่นใจว่าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ และเป็นเสียงสวรรค์จากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ผมตอบไม่ได้นะครับ ขอให้เป็นเรื่องอนาคตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความจริงก็ได้เคยเตือนไปแล้วนะครับว่าสุดท้ายถ้าพรรคร่วมรัฐบาลมาแข่งกันเองเนี่ยก็จะได้ไม่คุ้มเสีย ซึ่งอันนี้ก็ได้ย้ำไป แต่ว่าทั้งหมดก็ มันจะตบมือข้างเดียวไม่ดัง ก็ถ้า ประชาธิปัตย์ถือหลักอย่างนี้แต่เพียงพรรคเดียว แต่พรรคการเมืองอื่นเขาไม่เอาด้วย มันก็ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เราหวังอยากให้มันเป็น แต่ถ้าเป็นส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยผมยัง ยืนยัน ว่าวันหนึ่ง ในอนาคต ถ้าเรามีโอกาสเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลอีก เราจะไม่แข่งกันเองในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล เพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียอย่างที่ผมเรียน และวันนี้มันก็ปรากฏผลให้เห็นอย่างที่ผมพูด แต่ทั้งหมดนี้ผมไม่ไปตำหนิพรรคการเมืองอื่นเขานะครับ เพราะว่าแต่ละพรรคหลักคิดมันอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเรามีประสบการณ์ เราเป็นสถาบันทางการเมือง เพราะฉะนั้นเราผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนาน และก็เข้าใจคาดเดาได้ คาดการได้ ว่าถ้าเป็นอย่างนี้สุดท้ายผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง เราก็ จึงยึดถือหลักอย่างที่เรียน ยังไม่ได้คุยครับ เพราะว่าเพิ่งผ่าน การเลือกตั้งมาเมื่อวานนะครับ แต่ว่าสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ การทำงานร่วมกันในรัฐบาลผสมเนี่ย อันนี้มันไม่เหมือนรัฐบาลพรรคเดียวนะครับ การทำงานในรูปแบบรัฐบาลผสมเนี่ย มันก็ต้อง ยึดถือหลักการทำงาน ร่วมกัน มันไม่มีใครได้อะไรทุกอย่างนะครับ ถ้าคิด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อน มันเหมือนกับเราทำงานร่วมกันกับ หมู่คณะหลายหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีวัฒนธรรมในการทำงานร่วมกันในระหว่างรัฐบาลผสม อะไรควรจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่ ผมคิดว่าเราก็ต้องตระหนัก